ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม มาพบมาพ้อหมอลำเพิ่น ก็สิได้ถามว่าเพิ่นอยู่บ้านใดน้อ หมอลำเฮาอยู่บ้านใด
หมอลำก็อยู่บ้านวังเวียงจ้า
วังเวียง ตำบล
วังเวียง ตำบลนาคู อำเภอนาคู
จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์
พี่น้องสนใจพี่น้องติดต่อได้ แม่นสิลำอวยพร หรือว่าย้อนยุค หรือว่าเป็นลำเรื่องต่อกลอนพี่น้อง ซึ่งสังกัดอยู่ราชาคณะของหมอลำสิงห์ พี่น้องเอิ้นมาได้เลย เบอร์โทร โทรได้ ติดต่อได้พี่น้อง ศูนย์หยังพี่น้อง
099
099
017
017
64
6
86
86 พี่น้องสนใจติดต่อมาได้ บ่แพงพี่น้อง งานหางานวานหลักพันพี่น้อง บ่แพง คันอยากได้ดี อยากได้คักกะแพงพี่น้อง หางเครื่องพร้อม ดนตรีพร้อม เวทีพร้อมนี่แพงครับผม ซึ่งถ้าเฮาจำกัดเอาว่า เท่านั้นคนเท่านี้คน ราคาหลักพันพี่น้อง บ่แพง เอาตามที่อยู่นี่โทรมาหาเพิ่นได้เลย สนใจก็สิได้เห็นหมอลำสิงห์ ก็ได้เห็นหลายๆ ท่านที่อยู่ในคณะ คณะจางไอ้ศิษย์ท่านใจหวาน หรือว่าศิษย์อาจารย์ทองไหลพี่น้อง ตั้งขึ้นมาใหม่พี่น้อง ฝากชื่อฝากเสียง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอลำสิงห์เด้อ ฉากนี้พบกับนางเอกใหญ่เฮาอีกผู้หนึ่งครับผม เอาเชิญครับผม ชื่อหมอลำหยังก่อน
ชื่อหมอลำติ๋ม
อ๋อ หมอลำติ๋มพี่น้อง โอเค โอเค เอา
โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย นี่ล่ะคุณพ่อเอ๋ย วัฏวนเวียนว่าย มีเกิดแก่เจ็บตาย สังขารได้นอตกแต่ง และพุทธองค์เคยแสดงให้ฝูงคนได้รับไว้ โอ้ย เฮาสิได้แม่นระวัง และลำขอกล่าวนอภาคขอ พอเป็นเรื่องอุทาหรณ์ ลำไปสอนนอจิตใจให้ผ่องใสดอกคือแก้ว ไผได้ฟังลำแล้วสิเป็นแนวนอแปลอปอง เรื่องทรัพย์สินเงินทอง งัวควายและเหล้าขาว เป็นของเจ้าแต่เมื่อยาม ละแม่นสิหาผ้ากั้งดอกบังก็น้อยปน บ่มีแนวมาซูนกะบ่ยังนอเหลือค้าง และคุณพ่อเอ๋ย แม่นสิเอาเงินจ้างวางประกันเป็นล้านโกฏิ ใช้ประโยชน์กะบ่ได้ โอ้ย ไฟสิไหม้ดอกอีเผา กะบ่ว่าข้อยและเจ้ากะคือดังหน่อเดียวกัน รอแต่วันความตายสิย่างมาหานอดึงเธอ ละวันคืนนั้นเธอกับฉันบ่ฮู้เมื่อ ตอนชีวิตยังเหลือ ควรทำบุญเข้าไว้ ควรทำบุญเด้อเข้าไว้ บุญสิได้บาทหาล้น โลกของเฮามันหากเกิดวุ่นวุ่น ย้อนญาติแย่งเอาความตาย หญิงกับชายก็คือกัน สิดังเดียวกันแท้ พุทธองค์ตรัสไว้ เฮาหนีตายบ่ได้ดอก พุทธองค์ตรัสบอกไว้ ให้เฮาได้เจ้าไตร่ตรอง เป็นมนุษย์นี่ต้องสิมั่นอยู่ในศีล กินในธรรมของพระพุทธองค์ทรงไว้ ยามเฮาตายไปแล้วยังสิมีความฮ้อน มีอาทรในเรื่องโลก ทุกข์สุขโศกวัฏวนนออยู่นี้ สิหนีเข้าสู่นิพพาน หวานลำละ โอ้ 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 โอ้ย ละนา
เอาอีกก่อน
ก่อนได้เนาะ
เออ ขึ้นหาก่อน ขึ้นได้แล้วจั่งเปิดลายแคนใส่ แบ่งเป็นกลอนตึ๊บ
มีแต่เอาลำอันนั้นแหละ ลำจินตหราดิ
ลำหยัง อันของเขาติดลิขสิทธิ์บ่ได้นะ
นี่
นักร้องอัด